สวัสดีค่ะ ลิลลี่พราวนิสตานะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกันอีกครั้งค่ะ กับรายการ Fashion Spotter ค่ะ วันนี้ค่ะ ลิลลี่จะพามา spot นะคะ กระเป๋าใบฮอตค่ะ ล่าสุดค่ะ ของแบรนด์หลุยส์วิกตองนั่นเอง นี่ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวตามลิลลี่มาดูได้เลยค่ะ
กระเป๋า iconic ใบล่าสุดที่กำลังฮอตในหมู่ซุปตาดังนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นทั้งยาย่า ตีลี่เลอปา คริสตัล และคนดังอีกมากมายเลย ที่กำลังสะพายอยู่ตอนนี้เนี่ย ต้องยกให้กับกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ ที่อ่านว่า แอล วี Pont Neuf ชื่อรุ่นของกระเป๋าเนี่ยเขาได้ inspire มาจากสะพานปงเนิฟค่ะ ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปารีส และรู้ไหมว่าสะพานแห่งนี้เนี่ยยังตั้งอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานใหญ่ของหลุยส์วิตตองอีกด้วย กระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมโค้งมนขนาดกำลังดี ใบนี้เนี่ยสามารถหยิบมา mix and match กับการแต่งตัวได้ง่าย ผลิตจากหนังลูกวัว texture เรียบทั้งใบ ตั้งแต่ด้านนอกจนถึงด้านซับในกระเป๋า ซึ่งสีหนังซับในกระเป๋าจะแตกต่างกันไป อย่างใบสีครีม ก็จะมาในซับในโทนสีฟ้า ใบสีดำซับในจะอยู่ในโทนสีชมพู ความโดดเด่นของกระเป๋าที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือโลโก้วงกลมโลหะสีทองหลุยส์วิตตองนั่นเองที่ตกแต่งอยู่ตรงฝากระเป๋า ซึ่งวงกลมโลโก้นี้เขาได้ inspire มาจากโลโก้ที่ใช้ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และโลโก้วงกลมโลหะสีทองก็ยังอยู่ที่ตัวล็อกปรับสายกระเป๋าเหมือนกัน ตัวล็อกเนี่ยออกแบบได้น่าสนใจมากค่ะ เขาสามารถเปิดปิดตัวล็อกแล้วเลื่อนปรับสาย ซึ่งเป็นข้อดีมากนะคะ เวลาเราปรับสายกระเป๋าจะไม่ทำให้สายหนังโค้งงอแบบตัวล็อกทั่วไป โลหะที่ตกแต่งด้านข้างกระเป๋า เขาก็จะมีการประทับวงกลมโลโก้สีทองของหลุยส์วิตตองเช่นกันค่ะ และเมื่อเราเปิดกระเป๋าออกมา จะเห็นแม่เหล็กที่เปิดปิดกระเป๋ารูปดอกไม้ซ้อนอยู่ด้านในวงกลม ซึ่งภายในกระเป๋าเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องค่ะ แบ่งเป็นสองช่องใหญ่ และช่องเล็กหนึ่งช่อง และซิปหนึ่งช่องค่ะ ซึ่งหัวซิปเนี่ยจะประทับโลโก้ แอล วี และมีการประทับหลุยส์วิตตองที่หนังด้านในนะคะกระเป๋าหลุยส์วิตตองทุกใบจะผลิตจากช่างฝีมือผู้ชำนาญค่ะ และจะเห็นได้ว่าด้ายทุกฝีเข็มที่เย็บกระเป๋าจะปราณีตมาก ฝีเข็มจะเท่ากันสม่ำเสมอทั้งใบ แม้กระทั่งในจุดเล็กๆ หรือมุมเล็กๆก็ตาม แน่นอนค่ะ มากับ booklet ที่ระบุชื่อรุ่นเดียวกันกับกระเป๋านั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะกับกระเป๋าหลุยส์วิตตองใบนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปสัมผัสนะคะ ว่าความพิเศษเนี่ยของกระเป๋าหลุยส์วิตตองเขาจะเป็นยังไง ไปช้อปปิ้งได้ที่ช็อปหลุยส์วิตตองได้เลยค่ะ